ใช่ครับผมตั้งใจไว้ว่าจะดูจังหวะน้องเขาก่อน เพราะว่ายังไม่อยากเข้ามั่วเข้าผีผาม แต่ว่าถ้ามีจังหวะก็ออกออกก็ออกครับ แต่ว่าในยกแรกดูจังหวะน้องด้วย แล้วก็รวมโดยส่วนตัวด้วยเก่งน้องด้วย เพราะว่าอย่างที่ว่าน้องเขาพัฒนามาดีขึ้นครับ พัฒนามาเก่งตั้งแต่ Fairtex Fight จนมาถึงที่มาต่อยกับผมอะน้องเขาเก่งมากครับ ที่พัฒนาขึ้นมาได้ขนาดนี้ เราก็ต้องไม่ประมาทน้องเขาเหมือนกัน เพราะถือว่าน้องเขาก็มีของดีเหมือนกัน
จนกระทั่งถึงยกสองยกสองนี่เริ่มที่จะเอาละเริ่มมั่นใจมากขึ้นแล้วเริ่มเปิดเกมลุยละ
ครับ
เป็นไงเขาลุยเราก็ลุยอ่ะ
ใช่ครับ ยกสองเป็นเหมือนแบบว่า น้องเขาเดินมาบวกกับเรา เดินเดินมาลุยกันมันก็เข้าทางกับเราอยู่แล้วที่น้องเขาเดินเข้าหา แล้วบวกกับว่าเหมือนเราถอยด้วยแล้วน้องเขาเลยเหมือนชั่งใจ
อืม
แบบว่าเราไม่เดินใส่น้องเขาเลยชั่งใจว่าเออพี่เขาไม่เดินใส่เขาก็เดินอัดเข้าหาเรา ก็เลยกลายเป็นเหมือนจังหวะเปลี่ยนแบบน้องเขาเข้ามาบวกเราก็บวกตา